สวัสดีครับผมเอกบ้านสุขใจระยองนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆขนาด100ตารางวาบริเวณบ้านแลงนะครับผมเป็นบ้านขนาด3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องครัวพื้นที่กว้างมากครับผม นะครับตรงนี้นะครับเป็นบริเวณด้านหน้านะครับเราแถมสนามหญ้าให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในตัวบ้านกันเลยดีกว่าครับ ครับบริเวณนี้นะครับด้านหน้าของตัวบ้านนะครับเฉลียงหน้าบ้านอันนี้ยกพื้นสูงตัวบ้านยกพื้นสูงประมาณ1เมตรนะครับ โถง ทางเข้าหน้าบ้านกว้างมากครับผมครับเข้ามาด้านในตัวบ้านนะครับเราเจอกับโถงกลางนะครับโถงรับแขกขนาดกว้างนะครับฝ้าเพดานสูงเป็นฝ้าหลุมให้ด้วยนะครับ เป็น3ห้องนอนนะครับ3ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวแยกในส่วนด้านหลังนะครับครับในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนห้องนอนด้านหน้านะครับ มีกระจกเปิดออกไปเราจะเห็นกับสวนสวยๆนะครับ บรรยากาศดีครับลมพัดเย็นสบายทั้งวันแล้วก็ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำในห้องนอน นะครับห้องน้ำก็กว้างนะครับผม ครับห้องนอนที่2ด้านหน้าอีก1ห้องนะครับตรงนี้นะครับก็มีกระจกมองออกไปด้านหน้าเห็นสวนสวยๆเหมือนกันนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอนขนาดกว้างนะครับตัวสุขภัณฑ์เป็นของ American Standard นะครับผมอ่างล้างหน้าเป็นของกระลัดนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องนอนที่3กันเลย ครับนี่คือส่วนของห้องนอนที่3ด้านหลังนะครับฝ้าเพดานก็สูงนะครับ เปิดกระจกออกไปนะครับลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยนะครับ ครับนี่คือส่วนห้องน้ำในบริเวณส่วนกลางนะครับ หลังนี้นะครับจะมีทั้งหมด3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวห้องสุดท้ายที่ผมจะพาไปดูเป็นส่วนห้องครัวครับไปเลยครับ ครับในส่วนห้องครัวเราก็กว้างนะครับกว้างสบายนะครับโอ้ตรงนี้ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันนะครับมองออกไปด้านนี้นะครับจะเห็นวิวเขียวนะครับแล้วก็มีชุมชนนะครับ ตรงนี้จะมีบ้านคน นะครับไม่เปลี่ยวนะครับ ครับแค่เพียงคุณลูกค้านะครับมีรายรับรวมประมาณ 30,000 บาทนะครับสามารถกู้ร่วมได้สูงสุด3คนคุณก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆหลังนี้ได้นะครับตรงนี้นะครับอยู่บริเวณบ้านแลงนะครับเดินทางสะดวกเข้าเซ็นทรัลระยองนะครับเพียงแค่15 นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยวบริเวณนี้มีชุมชนนะครับมีบ้านคนล้อมรอบ นะครับสำหรับบ้านดีๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเอกบ้านสุขใจระยองบริการด้วยใจใส่ใจทุกความต้องการสวัสดีครับ